สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการนทพพัฒนาประจำวันจันทร์ที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ วันนี้กับหน้าที่ของนพรัตน์ภูริผลดำเนินรายการทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสามสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจังหวัดอุทัยธานีโดยคุณผู้ฟังสามารถติดตามและฟังรายการได้ทั้งสองระบบนะครับทั้ง เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์นะครับในวันนี้ครับมาติดตามกิจกรรมการขับเคลื่อนในศูนย์การเรียนรู้ของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสี่สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับทางหน่วยได้จากกำลังพลเจ้าที่ขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้ของหน่วยนะครับในการดำเนินการตรวจติดตามผลของการเจริญเติบโตและออกไข่ของเป็ดบาบารี่ในศูนย์การเรียนรู้เพื่อให้เกิดความยั่งยืนและสามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเกษตรกรที่เข้ามาศึกษาดูงานกันต่อไปนะครับ มาต่อที่กิจกรรมต่อไปของศูนย์การเรียนรู้ของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสี่สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับกองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสี่สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับได้จากกำลังพลเจ้าที่ขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้ของหน่วยนะครับดำเนินการตรวจสุขภาพของไก่ดำภูพานนะครับและนอกจากนี้ก็มีการผลิตถ่านกะลามะพร้าวจากเศษกะลามะพร้าวเพื่อสามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับผู้ที่สนใจเข้ามาศึกษาดูงานต่อไปครับณศูนย์การเรียนรู้ประชาของเศรษฐกิจพอเพียงหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสี่สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด และทั้งหมดนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่มีการขับเคลื่อนในศูนย์การเรียนรู้ของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสี่สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับวันนี้รายการต้องลาไปก่อนนะครับติดตามข่าวสารภารกิจการปฏิบัติงานของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งและหน่วยขึ้นตรงของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ใหม่ในวันต่อไปครับสวัสดีครับ
บัญชาการทหารพัฒนา รักชาติชาวประชากว่าสิ่งใด สร้างแปดแผนกำหนดเป็นนโยบาย พวกเราภูมิใจ ร่วมกันพัฒนา